สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเริ่มที่พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ กับพระอาจารย์ทิม ด้านหลังนะคะ จะเป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีมวลสารนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดปิดทองนะคะ เป็นรายการที่สี่ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จรายการที่หก รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงา องค์นี้จะมีโรยผงตะไบทองด้วยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ วัดกาหลง รายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ สมเด็จไกเซอร์องค์นี้นะคะ จะมีโรยมวลสารนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ จะมีคาบกุนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็น ปิดตารวยไม่ยั้งปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ หลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ถ้าดูไม่ทันนะคะ ยังไงแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องอีกทีนึงได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ หลวงปู่ทวดทรงเตารีดหลังโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อโก๊ะนะคะ นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษปีสองห้าสามห้านะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เอ้ย หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมที่ระลึกฉลองอายุครบ แปด รอบนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญฉลุวัดพะโคะจังหวัดสงขลา เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ออกสีแดงๆ มีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะคะ นี่รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวสวยๆ แห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญพระ อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑเป็นเหรียญมหาราบนะคะ เหรียญทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ อันนี้เป็นพระเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ยอดขุนพลนะคะพี่องค์นี้รายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ นี่เป็นรูปทรงพระสมเด็จนะคะ มีฝังมวลสารด้านหลังมีฝังตะกรุดรอยปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองห้าสองหนึ่ง นะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเหมือนเนื้อกะไหลนะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระหลวงปู่เผือกนะคะ เป็นพระสมเด็จพระผงนะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด สุสานใจรักจังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้มณฑลทหารบกที่ เจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นพระ รอดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบหก นะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์สวยๆหน้าคมชัดนิยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบที่ระลึกในการวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ วัดช้างเผือก ปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ องค์นี้เป็นหุ่นพยนต์นะคะ หุ่นพยนต์แบบนี้เลยนะคะ น้องไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมกรอบสามห่วงกันน้ำนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด ซุ้มกอเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นหนุมานเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังมีรอยจานนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะนะคะ ปีพศสองห้าหกเจ็ด เหรียญรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ เป็นเหรียญยืนโรงยาส้มนะคะ เนื้อผิวทองทิพย์ซาตินหน้ากาก สองเค นะคะ หลวงปู่จือนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอชิง เหรียญทรงเตารีด หลวงปู่ทวดหลังฉอชิง รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้อง ด้านหลังจะมีรอยกดเป็นพระผงสุพรรณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีรอยตาปั๊มนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์สวยๆนะคะ องค์นี้เนื้อผิวมันๆเลยนะคะ มีคราบรักติดด้วยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเบตงนะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดเบตงนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยบาสาธิโกนะคะ ชื่อรุ่น อ่า เป็นเหรียญเขาเรียกว่าปีพศสองห้าห้าห้านะคะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสอง เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดนะคะ เศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ รายการที่ ห้าสิบสอง ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ ปีพศสองห้าศูนย์สี่ ที่ระลึกในการสร้างอุโบสถนะคะ รายการที่ ห้าสิบสี่ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันเต็มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบหก นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เสมารุ่นสร้างกุฏินะคะ ธรรมอุทยาน ปี สองห้าหกเก้า หกแปด นะคะ ปี สองห้าหกแปด รายการที่ ห้าสิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นพระ เหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินด้านหลังนี้จะเป็นเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ แล้วก็เรียมกรอบเปิดผิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีดนะคะ เนื้อผิวก็เก่าสวยๆ มีคราบเขียวแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ หกสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี สองสี่หกเก้า นะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้รายการที่ หกสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ หกสิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทด้านหลังนะคะ องค์นี้จะมีเป็นมวลสารนะคะ รวมมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองเป็นเหรียญพระยืนนะคะ เหรียญพระยืนเขียนด้านหลังพระพุทธยี่สิบหกศตวรรษนะคะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่หกสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นฤทธิ์ไอ้ไข่รุ่นแรกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นพระผงนะคะ ของขวัญหลวงพ่อปากน้ำใส่กรอบเลยนะคะ องค์นี้รายการที่หกสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังยันเต็มนะคะ เป็นรายการที่หกสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญรุ่นพิเศษปีสองห้าหกเจ็ด สอง ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อคูณปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ปี รายการที่หกสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งร้อยปี องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสองห้าสองห้านะคะ รศสองร้อยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จมีโรยมวลสารนะคะ เกศทะลุซุ้ม พิมพ์สวยหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่หกสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หลังเรียบเหมือนกัน มีคราบรักด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นพระยืนนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะมีรอยนิ้วมือกดนะคะ รายการที่หกสิบห้านะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นหล่อเต่านะคะ ใต้ท้องมีเลขหนึ่งนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญไตรมาสนะคะหกไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังนะคะ จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ รอยกดพระผงสุพรรณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังมีรวมมวลสารนะคะ เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวมาสวยๆเลยนะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ แปดสิบสองนะคะ องค์นี้พระหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ จะมีคราบเขียวแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่แปดสิบสี่นะคะ เป็นเหมือนพระถือดอกบัวนะคะ รายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ แปดสิบหกนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ หล่อโบราณ แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ใต้ฐานจะมีเขียนรอยจานนะคะ รายการที่แปดสิบแปดนะคะ เป็นพระหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้เนื้อผิวทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพญาหนูเผือกนะคะ พระมหาศิราสิริจันโทนะคะ มีต่อโค้ดแจกทานนะคะ รายการที่เก้าสิบนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะวัดกำแพงแสนปีสองห้าสี่เจ็ดนะคะรุ่นพิเศษปลอดภัยนะคะรายการที่เก้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะเป็นกฐินรุ่นแรกปีสองห้าหกหกนะคะรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะเป็นพระสมเด็จมีโรยมวลสารไว้ตรงฐานนะคะด้านหลังจะมีความเนื้อผิวมันๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่เก้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสามนะคะเป็นพระสมเด็จองค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่เก้าสิบสี่นะคะองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่เก้าสิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดวัดรอนนะคะจังหวัดพัทลุงปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ รายการที่เก้าสิบหกนะคะเป็นพระสมเด็จมีโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะเป็นพระนั่งพานนะคะหลวงพ่อรวยปีสองห้าหกสี่นะคะชื่อรุ่นรวยพันล้านนะคะ รายการที่เก้าสิบแปดนะคะเป็นเหรียญยืนนะคะหลวงปู่ศิลากฐินรุ่นแรกพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะปีสองห้าหกหกนะคะ รายการที่ เก้าสิบเก้านะคะเป็นพระสมเด็จแบกม่านนะคะองค์นี้เนื้อผิวจะมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะรายการที่หนึ่งร้อยของ อี พี นี้นะคะเป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะรุ่นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งร้อยรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ